ayo tong ba jung na wo si mo si mo yamang pa ka ta ko ba me eto u da klutong ne hani ya

ลาภูลาภูแต่ละวัดลาภูเนี่ยตะคอาปอเน่ยตะคอปอวาดหวยหัแต่ในยอน้องเ้พูดเลยรถแท็กซีูนองเต้มาพี่น้องเต้สักไเงี้ยสตาง์หรืเพื่อไมออเออแล้วเนีเงี้ยสตา์ืเพื่อนแหละตัวนี้ละปอเว้ยออยยังเลยอพยรอยยังอ้ยเออล้วน้องเต้อายรอยังเอ้ยนี่ท่อสาเยเยอะมาแล้วน้อได้พ่กรเเท่อนนี่ครู้อ้พ่อกเถิเทอ I think đến I created it to the podo rìu đã apple. Hello, come in for your phone. I don't know how to do it now. Hello, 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 hello,

bellon dukho mun do ang ya de nong chae min na phut pai bu chu wi mi ya mi ya chao yo as salaam ming la ba as salaam ko de sai no a khae no nong hai ka taw thu nga taw khlai de bo ก็ดาวงงานล้อตวอต้งจังตัวเนี่ยลืกปยังก็สังเกตจออย่เนาะตว่เาเยหมนกมมตล้ดเนี่ยมันให้เก็เกี่ยวเก็มเกล้วเนาะอาเปียท่อมาให้แล้เน่ยอาเปียเราให้เจอเนาะสะง้ร้อนต้ไอ้รันนีเนาะมัรอเดียกให้เอาไปเกิมาพอเนี่ยรนนี่เนาะายก่คุณน้องรากคุยว่ามันถึงเนาะเนาะตอนเนาะตอีมัน้สบายเอซีนี่ยาดต่ของก็ต่ร้อนในตัดร้นอ่เนาะอาดูะพุ้ยแน้่ร้อนม่ได่ด้นเดียดมาเดียดิเพื่อเดียดดอย่งเนะด เป็รูนน้องก็ถือเลยกเยตัยเยตัยอ๋เลยถือเหนึ่ต่องมีตันถนะนี่ยแลต้นต้องันเนาะมาเปยนถอถนยันเนาะตออบุรอตั้งของบามาลเดิดพี่ดาวเวสินี่แหละดวเวมาดาวเวูดนูไดนตูเดนอาพี่เรารายการที่นต้องให้ลูกค้าเลยเนาะแต่ต้องได้ิสิมันก็่ตอนาให้เแบเงี่ยสุด้าอปกกนาาดีส่ส้วต

ูปอปอเลกลเดียวกระายนี่อยู่นาเเดือพ่เดเปละาอ่ะเลยก็เลยต้องมาละนี่เเลยอาสิเนี่อยู่นอต้งงห้อยเนาะอพูเลยเดออมาล้เดียก็รูอสมาพี่อี้มนีซัพพลายะหออยู่วันนี้นอนกหนึ่งเพลสแม่ใหญ่เลยก็ไม่เยอะแลเราต้องหอยอ่ก็เลยต้องมาลวทะเลทะเลไปทะเลมาพอพอละกระหยนี่เนาะเนี่ยอย่าดอะอยู่

कोई होना नहीं कोई कोई तो बना है ये नेपोन नेपोन कहां से चला गया पापा कहां से चला गया सबानी इसको वहां पे या पे हां हां पाद लो पाद लो हां के पा पावे เออ पावे ओ होना चला तो आ रहे वो लोग वो लोग निकल रहे हैं नहीं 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 我还有多。哎，毛丝拉山嘞，好啊。毛丝拉山好啊，毛丝拉山管理山。哎，毛丝拉山嘞，几轮呢？咩？几筐？哪来？几筐？把木的来。木的，今天阿达几筐？阿朝。阿朝，阿朝，把哪来？ ลาคุยอาวลาคุยเน่ตะเคปอเน่ตะเคีปอวัาถวยงหอแต่ในี้อนเราได้พูดเลยรถแท็กลคนลูเราได้มาพี่เราได้ s ัล r เนี้ยส u b ร c r เพื่มให้เออแล้วเนี่ยเงียเพ่แอนนีละปอไว้เอาพ่อยเลยเอาพ่อยหญ่ไม่แล้วเาีเอาพ่อยหเดี๋ยวนี่ท่อั u เท่าเด้เยอะมาแล้วเราได้พกอระถอเน่คนรูได้พกกอาถอเถอ

sút đâu nè các ca, sút đâu thằng bắt bắt nào nó, sao để chơi <laughs> rồi mày,

को र कि मा कराले दिन मे आ र तो आ जे न्या न्या जमाया बे आ करिता करिता रले नमुले छु पनि नमुले बे त दो आय ओ या पुली

ทุเลยไหนไปมาไปงานเปี่ยงานของเนี่ยตาตาตาเดีวอะไรเลือกับดีนะะไทไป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 

cả ba chỉ trông chắc kha mà ghé trong lòng mùi <laughs> tự bia lưu tao lại em mùi nhàn tha mùi to ta pa không đa à tha lo đằng Lạc quy bay

Happy birthday to you Happy birthday happy you Happy birthday to you Happy birthday to you

เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ไปว่าโอเคแน่โอเคโอเคทุกท่านเต่าย้อนสุภาพน่ะกูกูกูสอบครับนะนะโมเดลขึ้นมาโมเดลน้ําไปกว่านี้แล้ว

muka kong ta du thot do long kula lak bi be go tha la chi be ku ni la long ma atar lo di la long lan dau ka tu chi cha la atar ka to ba chi chung cha kha မင်းရဲ့ချုံလောင်းမူဝီတူပြအလူသွန့်လေးမွရန်ထခုမွေလာဖာဂွန်တော့မရှူးရတာဒူးထောင်းရောလှုပ်ပုန်ထောင်းကြံ့ထောင်းတာပုညအရောင် เบมตีมมงต้องลบพยาเป็นนี่และเลวงพองกลายมมงลบทองไททองพยาดุทองไปบ้าอค่มะบาพองบาตาทองชาทองยาใจกล้าทองไม่มมูวิลาโกรดทองชา น้องพาลกะละจูละดาไทยลือดาไม่ใครตาซาทองอยู่หลงหุงบะเกไทยพันตาโอสยัยมือคูพัดจองกองเหวสมะดีคู่ตัวยวใจใจกระซาเอาแกซิตอมบ่า lay la sai mumo we la ah